หมูได้ไหม
ได้
<coughs> น้องบิ๊กกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ แวะกินก๋วยเตี๋ยว นี่ครับ น้องบีก็กินก๋วยเตี๋ยวอ้าวแม่ก็กินก๋วยเตี๋ยว อืม
พ่ออยู่ก๋วยเตี๋ยว
พ่อก็กินก๋วยเตี๋ยว
ใส่ใส่ใส่ปากไป อย่าออกได้ลูกอย่าออก
นะครับ
ใส่น้ำด้วยใส่น้ำด้วย
แวะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ โน่นฝั่งนู้นเราจะเห็นเอ่อ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อยากลองดื่มน้ำเย็นๆไหมครับวันนี้อากาศร้อน
<laughs> แต่ตรงนี้เย็นนะ อยู่ใต้ต้นโพเนี่ย นั่งอยู่ใต้ต้นโพเนี่ย เย็นสบายดีครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมครับน้องบิ๊ก อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยครับ
แต่เมื่อกี้นะครับผมเกือบติดคอเนี่ย
อ้าว เกือบติดคอ
วัดโพ วัดโพต้นโพ
น้องบิ๊กบอกเกือบติดคอ อืมอ่ะซดน้ำ อ่า
สูตรแบบเกาหลี
อืม อ่าน้องบี น้องบีกินอะไรครับ ลูกชิ้น อืม กินลูกชิ้น อ้าว กินกันต่อครับ
น้ำไม่แม่สับให้
กินกันต่อเลยเนาะ
ครับ
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปผจญภัยกันต่อเนาะ พาเพื่อนๆไปดู
เห็นไดโนเสาร์ด้วยเมื่อกี้
พาเพื่อนๆไปดูรอบเกาะ
เมื่อกี้มีไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มันกินเงินแล้วครับเกือบกินจักรยานนะครับ
<laughs> มันกินจักรยานแม่ใช่ไหม ไดโนเสาร์มันงับจักรยานแม่เมื่อกี้เนี่ย
เหตุด่วนเหตุด่วน
อ่า เรากินเสร็จแล้วเราก็จะพาเพื่อนไปดู รอบๆเกาะกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ แต่วันนี้ของกินเยอะมากเนาะ ทางผ่านมาเนี่ยโอ้โห ขนมของกินเยอะมากเลย